สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแคสเตอร์โลมาและแคสเตอร์
ชายไก่เงียบเหมือนเดิมครับ
<laughs> วันนี้เราจะมาเล่น Roblox ในแบบอะไรคะ
ลูกฮาเวน
ใช่ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องไปหาบ้านกันก่อนเลยค่ะ ใช่ไหมคะ
แล้ว ใช่แล้ว แล้วคุณไม่นั่งรถเหรอ
เราจะเดินไปทำไม จริงไหมคะ
ใช่แล้ว
สวัสดี นายไปไหนอะ เราเล่นเซิร์ฟอยู่นะ นายสวัสดี อ้าว นาย หนูเป็นใครอะ หนูเป็นเด็กครับ <laughs> โอเคค่ะงั้น ไปหาบ้านกันเลยจ้า นั่งรถ ป่ะ รถกอล์ฟ ขับรถกอล์ฟไป ทะลุได้ <laughs> ใส่แงนฮะ พุ่งด้วย <laughs> ช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงฮาโลวีน นี
โอ้โห
่ บ้านทุกคนก็จะแบบว่าฮาโลวีนกันเยอะมาก แล้วก็จะไปหาบ้าน ถอยหลังลงป๊าบป๊าบแอด ไปทางไหนดีอะ มีคนเหมือนจะมีคนสร้างบ้านเยอะอยู่นะนี่
แล้วเราจะไปทางไหนงั้นหรือ
ฉันลองไปหาดูแถวๆนี้ก่อนละกันนะคะทุกคน
จอดกดกระโดดลงมา
กระโดด กระโดดไป
แล้วไปตรงโขดหิน ไม่ใช่ตรงนั้น
<laughs>
ด้านซ้าย ด้านซ้าย
ได้ นี่
ตรงนี้ เข้าไปตรงนี้
เข้าได้เหรอคะ
เข้าได้เชื่อผม
ตรงไหนอะ นี่เหรอ
เดินตรงไปตรงไป ไม่ใช่ตรงนั้น
เอา
ข้างๆ หน้ากำแพงเลย
ไปเหรอ มันไปเหรอ ป๊าบไปไหนอะ ลูกไปไหนกัน ว้าว
นี
อุ้ย
่
ว้าว
เข้าไปดูสิ
โอ้ เดี๋ยวพาไปสำรวจนะจ๊ะ อันนี้คืออะไรคะ
มันเหมือนเป็นห้องลับอะไรสักอย่างนะครับ มันไม่ใช่ทางออกครับ ออกไปทางหน้าประตู
ด้านนี้เหรอคะ หรือว่าด้านนี้ โอ้ ด้านนี้ โอ้ ก่อนอื่นน้ำมันจะหมดค่ะ แวะเติมน้ำมัน <laughs> ตอนนี้นะคะกำลังเติมอยู่นะคะ แงนแงนแงน โอเคค่ะ น้ำมันเต็มแล้วก็ ไปกันเลย ยูฮู แงน ไป ว้าว
คุณจะไปไหนครับเนี่ย
ไปหาบ้านก่อนค่ะตอนนี้
151
<laughs> ตอนนี้เราจะไปหาบ้านนะคะ ยังหาบ้านไม่เจอ ชนไปทั่ว
อ๋อนี่ไง ผมเจอทางบ้านหรือเปล่า
ลงไปดูฝั่งนู้นไหมคะ
ลองขึ้นไปข้างบนสิ
ขึ้นข้างบนเหรอ จะมีคนไหมอ่ะ ตอนแรกก็เห็นมีคนอยู่อ่ะ นี่เขามี อ้า ไม่มีใครเลย ตอนแรกยังเห็นมีอยู่สองหลัง ตอนนี้ก็คือไม่มีใครอยู่ เอาบ้านหลังไหนดีคะ
สร้างไปเลย
เอาหลังไหนดีเนาะ
เยมโลเล่นเกมอะไรอยู่หรอ
Roblox ใน map Brookhaven ค่ะ
หาบ้านสิ
หาบ้านก่อน
ผมว่าบ้านสีน้ำตาลน่าจะดีนะครับ
นี่เหรอคะ
ใช่แล้ว
ลองก็ได้ค่ะ มา
อ่ะพี่ไปแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
สักพัก มาแล้ว โอ้โห
มา
ขยับขยับไปหน่อย
ไปในบ้าน มาสำรวจบ้านกันก่อนค่ะ อันนี้ก็คือเป็นที่นอนและคอมใช่ไหมคะ อันนี้คือห้องรับแขกนะจ๊ะ อ๋อ โรงรถก็ติดกับห้องรับแขกเลย โอ้ อันนี้ก็อะไรคะเนี่ย อ้าว ห้องน้ำ ห้องน้ำ <laughs> อาบน้ำ <laughs> อาบน้ำนะคะ ตอนนี้ ปั๊บ ไป อันนี้ก็คือเป็นโซนวาดรูป ว้าว ออกไปดูสวนกันก่อนค่ะ ว้าว หูสวยมาก
คุณเลือกอาหารได้เลย
เลือกอาหารนะคะ ตอนนี้ เลือกอาหารก่อน เอาอะไรดีนะ แฮมเบอร์เกอร์ ไก่และ เนื้อสเต็กนะคะ กินอะไรดี แฮมเบอร์เกอร์ไหม ก็ไปรออาหาร ระหว่างรออาหารเราก็จะ นี่ เป็นที่ อะไรนะคะ
อ่างซุกุชิ
อ่าง จากุชชี่ เอาสีแดง ร้อนจังเลยนี่ ร้อนจังนะคะ ตอนนี้ร้อน <laughs> ล่าสุดก็คือร้อนละ ว้าว วิวข้างนอกสวยมาก ห้องครัวนี่นะคะ ห้องครัว เปิดตู้เย็น มีอะไรกิน
ลองเปิดดูสิ โอ้ ไอติม
โอ้ ไอติม ก็หยิบขึ้นมากินนะ
งำงำงำอร่อยมากเลย
อร่อยจังเลยนี่ <laughs> เก็บรถก่อน เก็บรถ ว้าว เราจะไปเยี่ยมชมบ้านเพื่อนกันค่ะ ตอนนี้ บ้านก็ใกล้กันนะ แต่ไม่อยากเดิน <laughs> วิ นี่มีฟักทองด้วย เพื่อน เพื่อน เพื่อน
เพื่อนเขาล็อกบ้านอยู่ล่ะ
เพื่อนล็อกบ้านเหรอ เพื่อน โอเค เพื่อนแม่มาเปิดเราก็ต้องไป <laughs> ไปกันเถอะ แงนแงนแงน ขี่ม้าไปนะคะ ขี่ม้าไป เอาม้าสีอะไรดี สีน้ำตาลหรือสีดำดี ฮิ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  อ๋อ เขาบอกเอาสีน้ำตาลดีแล้ว เฮ้ย
แล้วคุณรู้ได้ไงว่าเขาพูดแบบนั้น
อ๋อ ก็เขาบอกนะคะ เขาบอกเขาอยากได้สีน้ำตาล <laughs> ไปเล่นน้ำกันเถอะ อันนี้คืออะไรอ่ะ มันคืออะไร เล่นสไลเดอร์ดีกว่า
เหมือนไปสวนสนุกเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ปิ
มันสวนน้ำสวน้สนุกครับเนี่ย
วโอ้ หัวทิ่มนะคะ <laughs> หัวทิ่ม
ไหนหน้าตาหลอกนะ
ปึ๊บ เยอะ ปั๊บ มา โอ้ อู้ ว้าว สวัสดีเพื่อน สวัสดีครับ
ลองไปเล่นชิงช้าสิ
อ่ะ มา อู้อู้ โอ้ โอ้โอ้
ชอบโป้งโป้งโป้ง
อ้าว ลงออกพอดี เธอ
โอ้โห
ขึ้นยังไงอะ เอ้ย เอ้ย เมื่อกี้เหมือนจะขึ้น อ้าว เขาไปแล้ว เราขี่ไปเหมือนเขา นี่ ขี่ไป อ่ะ
ขี่สักพักขี่ไม่ได้จบเลยนะครับ
<laughs> ขี่ไม่ได้เลย
มันเหมือนเป็นที่ขี่ใหม่นะครับเนี่ย
น่าจะใช่ค่ะ แต่ว่า มีรถคันนี้ด้วยนะคะ นี่เป็นรถฮาโลวีนเหมือนกัน ฮาโลวีนนะคะ นี่ดูข้างหน้าจะก่อน นี่ มีฟักทองด้วย สวัสดีจ้ามา ไปกันเถอะ เอ้ย อ้าว โดนชนอ่ะ ชน โดนชนเลย เพื่อนไป เอาไป ใช่ ไปงั้นแหละ มันล็อกบ้านไหม เอ๊ะ เข้าไปได้ สวัสดีเพื่อน เพื่อนไม่อยู่บ้านอะ
เพื่อนหายตัว
เพื่อนหายตัว มาห้องนี้ อ๋อ ห้องนอนเหมือนกัน เอ๊ะ นี่ตู้เซฟหรือ อ้าว ทำไมเปิดล่ะ เฮ้ย นี่ก็คือตู้เสื้อผ้า เดินทะลุได้อ่ะ กลับบ้านนอน
ก่อนนอนกินไอติมด้วย
<laughs> ไปนอนฝั่งไหนดีนะ ฝั่งนี้ละกัน ไปนอน
ไม่ปิดไฟล่ะ
โอ้ ใช่ เราต้องปิดไฟก่อน โอเค นอนได้ โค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  ฟีโคฟี ปึ๊บ ตื่นแล้ว ตื่นเร็วจัง มาเล่นคอมนะคะ ตอนนี้
โอ้โห
ปั่นงานไป อุ้ยน้องแมว
ไม่
ประหยัดค่าไฟหน่อย เดี๋ยวแม่ว่า
สักพักไม่เหลืออะไรเลย
<laughs> อุ้ยดูนี่ดู
หมานอนยิ้ม
<laughs> ยิ้มนะคะ เขามีความสุขอยู่นะคะ เจ้าม้า เหนื่อยไหม ฮิฮิ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
อ๋อเหนื่อยเหรองั้นไปโรงพยาบาลไหม
คุณโทเอ้ยคุณโลผมว่าพาโทรอีกสักหน่อยไหม
ได้ค่ะ อันนี้ก็เป็น โรงงานดับเพลิงใช่ไหมคะ
ใช่แล้วสถานีดับเพลิง
อ๋อสถานีดับเพลิง
นี่ก็โรงพยาบาล
โรงพยาบาลนี่คือโรงพยาบาลนะคะ อะไรอุ้ยอุ้ยมีการยิงกันเกิดขึ้นนะอ่ะตอนนี้ไล่ยิงแล้วค่ะอ่ะ
โอ้โจร เอา
มีการไล่ยิงเกิดขึ้นนะคะ
ทหารต้องช่วยประชาชนแต่นี่ทหารหนี
ใช่ทหารหนีละทหารหนีทหารกลัว
ทหารปลอม
ไม่ปลอมค่ะ
อันนี้ร้านขายกาแฟเหรอ
ขายของค่ะนี่ร้านขายของโอ้
อ๋อ เขาปาระเบิด
ระเบิดใหญ่ซะด้วยเฮ้ยนี่ร้านขายของค่ะนี่ โอเคค่ะทุกคนนี่พาทัวร์เสร็จแล้วไป โอเคค่ะงั้นสำหรับคลิปนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบาย